สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมสวนทุเรียนใกล้หาดแหลมแม่พิมพ์นะครับ เป็นสวนทุเรียนเอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง
9 ไร่เศษ เต็มไปด้วยทุเรียนเต็มพื้นที่
มีตัว โรงเก็บอุปกรณ์แล้วก็เป็นห้องพัก อยู่ในสวนหนึ่งหลังนะครับ มีทุเรียนพันธุ์หมอนทองและพันธุ์อื่นๆอยู่เต็มพื้นที่นะครับ พร้อมให้ผลแล้วกำลังเริ่มออกดอกออก ผลิดอกแล้วนะครับ ปีนี้ สวนจะประกอบไปด้วยทุเรียน พันธุ์หมอนทองประมาณ 90% นะครับ ที่เหลือจะเป็นพันธุ์ อื่นๆนิดหน่อยนะครับ ก็มีกระดุมชะนี แล้วก็ พันธุ์อื่นๆ เล็กน้อยนะครับส่วนใหญ่ 90% เป็นพันธุ์หมอนทอง อยู่ทั้งหมดประมาณ 200 ต้นนะครับ เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับ ตอนนี้ เริ่มออกดอกแล้ว วันนี้ผมมาถ่ายวันที่ 20 เดือนพฤศจิกายน 2567 นะครับ เดี๋ยวพาไปชมบ่อน้ำนะครับ สวนจะล้อมรั้วไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็วางระบบน้ำระบบสปริงเกอร์ไว้ให้พร้อมแล้วนะครับ น้ำเต็มบ่อเลยนะครับ เป็นสระน้ำขนาดใหญ่อยู่ในพื้นที่โฉนดของเรานะครับ สวนจะล้อมรั้วลวดหนามไว้รอบสวนเลย แล้วก็มีประตูเข้าออก มาตรฐานเลยนะครับ เป็นสวนทุเรียนที่อยู่ห่างจากชายหาดแหลมแม่พิมพ์ประมาณ 4 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ทุเรียนก็เริ่มให้ดอกออกดอกแล้วนะครับ ส่วนนี้เจ้าของตั้งราคาขายอยู่ที่ยกแปลง 16,900,000 บาทนะครับ ราคานี้เจ้าของออกค่าโอนค่าดำเนินการในวันโอนให้นะครับ เริ่มจะผลิดอกแล้วนะครับ เป็นทุเรียน พันธุ์หมอนทองประมาณ 90% ที่เหลือเป็นพันธุ์ อื่นๆเล็กน้อยนะครับ อยู่ห่างจากชายหาด ประมาณ 4 กิโลเมตรเท่านั้น ทุเรียน มีทั้งแบบต้นคู่และต้นเดี่ยวนะครับ พร้อมให้ผลแล้วทั้งหมดเลย ที่สวยมากนะครับ ที่ลักษณะจะเป็น ที่เนินนะครับ ก็คือ ฝนตกมาน้ำจะไม่ขังอยู่ในสวนของเรานะครับ จะไหลลงสู่ แปลงด้านล่างของ ที่ถัดจากแปลงเราลงไปนะครับ เป็นที่ดินที่เหมาะสำหรับทำสวนทุเรียนมากๆนะครับ มี คนดูแลให้พร้อมนะครับ สวนจะล้อมรั้วไว้เรียบร้อยนะครับเป็นรั้วลวดหนาม รอบตัวสวนเลยแล้วก็มีประตูเข้าออกมาตรฐานนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง ราคาเจ้าของตั้งขายอยู่ที่ 16,900,000 บาทนะครับ ราคานี้เจ้าของออกค่าโอนค่าภาษีให้ทั้งหมดนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ เริ่ม ผลิดอกแล้วนะครับ ฤดูกาลนี้ก็ได้ผลเลยนะครับ สนใจก็ นัดผมเข้าดูที่ดินได้ทุกวันนะครับ เป็นสวนทุเรียนใกล้ชายหาดแหลมแม่พิมพ์ ออกจากนี่ไปประมาณ500 เมตรก็จะเป็นตลาดสดนะครับ เป็นตลาดสดศูนย์การค้าของ ตลาด สุนทรภู่นะครับอนุสาวรีย์ สุนทรภู่ อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เป็นที่ดิน สวยๆที่เหมาะสำหรับ ปลูกทุเรียนมากๆนะครับเพราะว่าเป็นที่เนิน ดินเป็นดินแดงนะครับเป็นดินที่ทุเรียนชอบเลย อันนี้เป็นบ่อบาดาลนะครับเอาไว้สำรองเวลาหน้าแล้ง มีบ่อบาดาลให้เรียบร้อย ทุเรียนพร้อมให้ผลผลิตนะครับ อยู่ที่ ตำบลสุนทรภู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ของดูแลอย่างดีเลยนะครับ เริ่มผลิดอกออกผลแล้ว การสาขา พร้อมที่จะให้ลูกเลยนะครับ สนใจก็นัดเข้าชมได้ทุกวันเลยนะครับ
ออกจากสวนมาก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านมากมายเลยนะครับ ส่วนเราจะอยู่ในหมู่บ้านที่ไม่ไกลทะเลหาดแหลมแม่พิมพ์ เดินทางจากสวนไป หาดแหลมแม่พิมพ์ประมาณ 5 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ศูนย์การค้าแหล่งสาธารณูปโภคก็ห่างจากสวนเราประมาณ 500 เมตรเท่านั้น มี มินิมาร์ทตลาดสด แล้วก็ร้านค้าขายของอยู่มากมายเลยนะครับ จากที่ดินเราออกมาประมาณ 500 เมตรเท่านั้น สนใจก็นัดเข้าดูได้ทุกวันเลยนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ 3 ใบ 9 ไร่เศษ
ผมรับขายที่ดินทั่วภาคตะวันออกนะครับ รีวิวทำการตลาดให้ฟรีนะครับ ไม่บวกไม่เทิร์นไม่ขายเกินราคาเจ้าของนะครับ ปิดการขายได้อย่างรวดเร็วนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีบ้านสวนที่ดินให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ มีโฉนดอยู่ต้องการใช้เงินด่วนก็ติดต่อผมมาได้ตลอดนะครับ อนุมัติรับเงินภายใน1วันเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ